สัญญากับยายไว้ว่าเราจะมาเจอยาย วันนี้ก็ต้องหายายให้เจอค่ะ
ไม่ไม่ร้านถ้วยชา
ยายคนเดียวที่แกเดินหลังห้องพ่อมนะ
ไม่มานานแล้ว
ยาย เจอแล้ว ไปมามาหนูช่วยถือเออร้อนร้อนตรงนี้จะป่วย
ยายยายนั่ง
คิดถึงไหมล่ะ
คิดถึงจ้ะแต่อยากมีลูกสาวสักคน
หนูไงเป็นลูกสาวยาย
มันจะคนละระดับคนละชั้นคนอยู่ชั้นสูงยายอยู่ชั้นต่ำ
ไม่ต่ำไม่ต่ำเหมือนกันคนเหมือนกัน
ใช่ ยายลำบากตอนแก่
ไม่เจอหนูแล้วจะยายไม่ต้องกลัวแล้ว รู้ไหมว่าหนูไปหายายมา ไปที่บ้านก็ไม่เจอ ไปที่เดิมก็ไม่เจอ นึกขึ้นได้ว่ายายบอกว่ามาที่นี่ หนูจำกล้วยยายได้ที่อยู่ข้างนั้นหนูก็ใช่กล้วยยายไหม
แล้วก็ของเหมือนเด็กขาย
ใช่
ยายไหว้พระขอให้คนทำงานดีๆงานเจริญเจริญยาย ไหว้พระยายอธิษฐานให้
ร้องอีกแล้วเจอยายก็ร้องอีกแล้วร้องตลอดเลยไม่อยากร้อง
ยายปลื้มใจยายดีใจนะคะดี
วันนี้จะเหมาหมดเลย แต่มีข้อแม้ด้วยไหมต้องทำกับข้าวให้กิน
ได้
อยากกินผัดสตอค่ะ ฝีมือยายวันนี้ทำกับข้าวให้กินเลยได้ไหม
ได้
เตาไม่เป็นไรหรอ
บอกเลยว่ามันเสียยายยังไม่ได้ไปซ่อม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราซื้อกับข้าวไปกินที่บ้านยายกัน ใช่ไหมจ๊ะ จะเอาปูนี้หรือว่าปูนี้เอาปูนี้จ้ะ ไปยายโอเคแล้วยังปูไปกินข้าวกัน ฝนมันหยดมากเลยนะคุณยาย หิวข้าวไหมจ๊ะ
เราจะเปิดไฟก่อน
ติดแล้ว ยายเก็บไว้หมดเลยเหรอ
ก็เก็บไว้ยังไม่มาใช้ไม่มีใครใช้กับยาย
ทั้งปูทั้งกุ้งวันนี้อร่อยแน่ๆเลยจ้า น่ากินไหม วันนี้ขอเป็นให้ยายกินให้อร่อยที่สุด
อร่อยยายชอบกินนุ่ม
เพราะว่าอะไร ขอดูฟันหน่อย นี่คือ
ๆแกงกุ้ง
กุ้ง
ลูกยังไม่เห็นนะที่อยู่เห็นแต่ที่ขายของ
ยายไม่มีเพื่อนกินข้าวมานานแล้ว
สิบปีแล้ว ขอบคุณอาหารในมื้อนี้ค่ะอร่อยมากจ้า
ที่เนี่ยยายอยู่ได้ไหม
อยู่ได้ อยู่นานแล้วเราเคยอยู่แล้ว
ยายอาบน้ำตรงไหนคะ
อาบตรงนี้ยายก็เอาคู่ถังมาลองก็นั่งอาบตรงนี้ เนี่ย
โอเคถ้าหนูไปแล้วนะ
จ้ะ
ถึงยายจะบอกว่าอยู่ได้ ถ้าเป็นหนูหนูคงอยู่ไม่ได้ออมก็ทนเห็นยายอยู่แบบนี้ไม่ได้เหมือนกันค่ะ เราไปหาห้องเช่าแถวนี้กัน ที่ไหนพร้อมย้ายเลยวันนี้ไป แม่มีห้องว่างไหมคะ
นี่อยู่ชั้นหกค่ะ
ชั้นหกเลยเหรอ ห้องไหน
ว่างอยู่ค่ะ
ชั้นไหนคะ
ตรงนี้ว่างอยู่ชั้นห้า
พอดีจะหาห้องให้ยายเขาอยู่จ้ะ ยายก็เดินไม่ไหวมันจะเช่าให้ยายอยู่แต่มันไม่มีห้องว่างเลยห้อง ข้างหน้าอะไรมีอีกไหมคะเดี๋ยวเราลองดูที่นี่ดูนะคะว่าจะว่างไหมสวัสดีค่ะมีห้องว่างไหมคะไม่เอาชั้นหนึ่งได้ไหมคะไม่ต้องกลัวเลยพี่คนไทยปลอดภัยค่ะพี่ไม่ต้องกลัวเลยค่าใช้จ่ายนะคะเดี๋ยวหนูดูแลค่ะไปดูห้องก่อนทุกคน เขาบอกว่าห้องอยู่ขวามืออุ้ยห้องรถอะโอเคไหม พี่ฉันว่าโอเคตอนนี้ได้ห้องแล้วนะคะทุกคนค่ะพี่เขาน่ารักมากจะช่วยแบบดูแลยายให้ด้วยเราก็รู้สึกว่าเออเราน่าจะฝากพี่เขาได้แล้วห้องก็อยู่ชั้นหนึ่งด้วยยังไงแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อของให้ยายตอนนี้ยายยังไม่รู้นะคะก็คือบอกยายว่าออกมาธุระเรารับไม่ไหวจริงๆสภาพยายมันมันสะเทือนใจอะค่ะถ้าแม่เรายายเรานอนตรงนั้นมันก็คงไม่โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อของให้ยายกันคืนนี้เลยถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้ยายค่ะ ยายจะใช้อะไรได้บ้างวะ ไปค่ะทุกคนเราไปเลือกของให้ยายกันเลยอ่ะน้ำยาล้างจานหนึ่งไม้ถูพื้นคิดว่าได้ใช้ไหมเอาไปค่ะไม้กวาดกับที่โกยหนึ่งหม้อหุงข้าวค่ะซื้อให้ยายนี้หนึ่งอันค่ะเอานี้หนึ่งค่ะพี่กระทะไฟฟ้าค่ะเดี๋ยวให้ยายไปเลยหนึ่งอันจะได้ทอดได้ต้มได้ทำกับข้าวเองได้ค่ะเอาตู้เย็นอันนี้หนึ่งค่ะมาม่ายังไงก็ได้กินแน่นอน ปึ้ง แป๊บ โจ๊กสี่จะเป็นพวกน้ำปลาไหนก็ได้ใช้แบบกับข้าวแบบ basic โอวัลตินน้ำเต้าหู้งาดำหนึ่งเพราะยายน่าจะชอบยูโรค่ะกาแฟเอาไปเลยค่ะสองห่อคือน้ำตาลทรายค่ะ สามจุดห้าฟุตพอดีเลยคุณค่ะปึ้ง แถมฟรีบอกหมอนได้ใช้เผื่อไว้กินข้าว ครบแล้วเนาะนี่นะคะคือของทั้งหมดค่ะเรารีบไปหาคุณยายกันค่ะไปค่ะทุกคนครบแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราขนของไปในห้องใหม่ยายกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็หลอกยายมาแล้วค่ะยายกำลังมานะคะเราจะเซอร์ไพรส์ยายโดยการที่ได้ห้องเช่าใหม่ทุกคนค่ะมาเร็ว
ห้องที่หนูจะเช่าเพื่อนอะหนูว่าจะเช่าตรงนี้จะว่าดีไหม
ไหนอ่ะดีทั้งนั้นมันใกล้
เนี่ย ยายช่วยอยู่นู่นอ่ะ
ดีดีดีมันใกล้ไหนตรงไหน
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวหนูพาไปดู
เออไปไปอยู่ก็ดีแล้วอยู่ใกล้ยายยายจะได้มาหาบ่อยเดินมาดูสิอ๋อก็ดีไหม
พยายามจะดู
เปิดได้เหรอใครอยู่อ่ะ แต่ของก็ยังไม่ได้เก็บออกใช่ไหม
Happy birthday to you.
เศษความรักยัง อยู่ ยังหลง
ดีจังเลย
Happy birthday to you.
เหลืออยู่ เพิ่งจะรู้ว่าฉันยังรักเธอ
แต่โลกสายนี้ดีใจ่มากเลยคุณค่ะ
แค ไหน ทุกความทรงจำทุกความรู้สึก
Happy birthday นะคะยาย หนูไม่รู้ว่ายายเคยได้เค้กหรือเปล่าแต่ว่า
เรื่องราวที่ชวนให้ยิ้มได้ทั้งน้ำต
หนูให้ยายค่ะ นี่เค้กครั้งแรกในชีวิตของยายเหรอคะ
ใช่ค่ะ
า ยัง
Happy birthday
ไม่
อยู่
ยาย
เคย
ตรง
นะคะ
เลยเกิดมาเพิ่งเห็นนี่นะจ๊ะ
นี้
เป่าเลย
เอาเลย
หาก
เหรอคะ
ค่ะ
ความรักยังอยู่
ดีกับยายแท้
ยังงดงามอยู่
ยายอยากตอบแทนไหมจ๊ะ
ใช่
แต่ก็
ค่ะ
ยายต้องมีความสุขเยอะๆ
รู้ ไม่
โอ้ย
มีทางหวนคืนกลับไปแม้เราจะเคยรักกันเท่าไร เรื่องราวความสุขเหล่านั้นก็แค่เมื่อวาน ต่อให้รักมากเท่าไร ก็ไม่อาจจะย้อนให้เธอคืนมา